ไหนดูซิ อือหือต้องเติมปากก่อน ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเอาสิอ่ะ เป็นไงแดงยัง
จะไม่แอน
อือหือ อือหือเป็นไง สวยยังพร้อมไปไปเดินสะพานมอญยัง
โอ้
ว้าว โอเค
แล้วก็ขอน้อง
นี่ น้องเขาใส่นี่มืออาชีพ ใส่แบบใส่แบบไม่ต้องจับเลย
ยังไม่ตัดจับเห็นไหม
ไหนดูซิน้องปั๊มหน้าเป็นรูปอะไรน่ารักไหมลูก ปั๊มแบบน้องเขาไหม รูปหมีก้ารูปหมีเหมือนน้องไหม
No.
ไม่เอา
ไม่เอาหรอไม่เอา อุ้ยเรือออกแล้ว
โอ้ยอยากไอ้ โอ้ยอยากถ่ายรูปแล้ว
ป้าไปหาที่ทำหน้า
เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปทาแป้งธนาคารก่อนนะ โอ้หมอกเพียบเลย เอ้าหนุ่มมอนกับสาวมอน โอ้โห เดี๋ยวเราหันหน้าเข้ามาดีๆสิลูกหันหน้าเข้ามา
เออเออได้ได้ได้
โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมมากเลย
ก็เลยว่าใส่ชุดมอญแล้วไม่ไปถ่ายรูป
<laughs>
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนิดนึงมองกล้องยิ้มอยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันจะหล่นเหรอคะ ไหนลองเลือกสิ มันยาวไปเปล่าคะ
มัดปมตรงนี้ก็ได้มัดปม
โอ้เท่มากเลย อันนี้เราใส่แท็บเล็ตก็ได้นะเนี่ย กี่บาทเอ่ยห้าสิบบาท พี่ Layla ชอบสีอะไรคะ สีม่วงเหรอคะ
บาทค่ะ
ดูให้หน่อยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ เอาสีอะไรสีม่วงล่ะคะแล้วก็มีแบบห้อยๆแบบนี้นะ
แบบห้อยๆ
จะมีแบบห้อยๆอย่าง
อ๋อออก้ามันมีแบบห้อยๆแบบราคาเดียวกัน
ค่ะเดียวกันมีสี
นี่ก้าก้ามันมีแบบห้อยๆแบบนี้ด้วยนะ
ห้อยๆมีหลายสีนะ มีสีแดง สีแดง
อันอันนี้ไม่แบบไม่มีตุ้มๆห้อยๆนะครับแต่อันนี้แต่อันนี้มีแบบห้อยๆนะ
อ่ะ
เอาไหม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเหรอ
เอาสีอะไรคะเอาสีอะไร
เขียวหรือเปล่าลูกอ่ะเลือกเลยค่ะ
เขียวไหมชอบเขียวมีไหม เขียวมิ้นมิ้น แล้วก็มีแดงมีน้ำเงิน
อาชี้เลยค่ะ บอกพี่เขาเลย
หนูเอาห้อยเหมือนกันนะคะเอาไหมหนูเอาห้อยเหมือนกันไหม
อ่ะ
คือถ้าพี่ซื้อใส่ก็คือจะ
แป๊บนึงนะ เอาแดงอันนี้ไม่ใช่อันนี้นะ เอาแดงอันนี้แหละค่ะ ตกลงสีอะไรคะอ่ะเดี๋ยวนี้พี่เก็บก่อนนะ เอาสีอะไรสีเหลืองนะคะ เอาสีอะไร
กล้าบอกพี่เขา
เอาสีเหลืองนะคะ อ่า
อ๋อ พี่เขาผูกให้ด้วย
ค่ะ ขวามือแล้วขวามือยอดอยู่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่า
เขาข้ามเสือ
ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้ว แต่แต่ก็ยังพอเดินได้อยู่นะคะ ตอนนี้แปดโมงเช้าแล้วค่ะ
คนแหลก
ตรงนี้เป็นท่าแพนะคะ เอาไว้สำหรับลงเรือไปชมวัดใต้น้ำ เดินได้เลยค่ะ ไม่ล้ม เดินได้เลย กระโดดได้ด้วยนะ ลองกระโดดดิ ดึง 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 กระโดดได้ด้วย
จะกระโดดนี่ชอบเลยเนี่ย
หมุนเดี๋ยวก็ล้มนะคะเดิน